ดูที่นวมนะครับกางเกงเหมือนกันแต่ดูที่นวมนะฮะ น้ำเงินนี่อนุรักษ์ อาโต้อาวันนะครับ ส่วนแดงนี่ยอดน้อยแมนไฟมวยไทยนะครับขออภัยด้วยเมื่อกี้นะ สามยกนะครับ แบบดุเดือดครับดูสภาพดูหุ่นแล้ว โอ้โหตุ้ยนุ้ยเลยทีเดียว โอ้โหเทรนเนอร์มาเจอกัน โอ้โห ยอดน้อยนี่เป็นโปรโมเตอร์เออเป็น train ของ พี เค อ๋อเพชรแสงทอง อ๋อนะครับ อนุรักษ์นี่เทรนเนอร์ของ พี เค พี เค กับเพชรแสงทอง เป็นเทรนเนอร์ทั้งคู่ครับ วันฉลองจะให้รางวัลไหว้สวยกับใครเอ่ย กับ ทั้งสองคนใช่ไหมโอเค วันฉลองนี่ ปลาร้าแซ่บเวอร์นะครับ ปลาร้าแซ่บเวอร์วันฉลองนะฮะ คู่นี้นะครับได้รับเกียรติจากน้องแนท ได้ชูป้ายนะครับนี่ น้องแนทเกียรติศิรินครับชูป้ายยกที่หนึ่งครับตบมือน้องแนทเลยครับ ใครไม่เคยเห็นตัวจริงครับตัวเป็นๆนะครับน้องแนทเกียรติศิรินนะครับผม ยกชูป้ายยกที่หนึ่ง นักมวยเริ่มขาสั่นแล้วนะครับนะเห็นน้องแนทนี่ เป็นเทรนเนอร์ของทั้งของสองค่ายนะครับค่ายเพชรแสงทองกับค่ายพีเค ความตื่นเต้นเร้าใจครับกับเทรนเนอร์ทั้งสองค่ายใหญ่ ค่ายเพชรแสงทองกับพีเคแตะนวม ค่ายพีเคครับ ผมเรียกค่ายกันแล้วกันดีกว่าง่ายดีค่ายพีเคเตะล้มลงไป ค่ายเพชรแสงทองก็คือ อนุรักษ์นะครับโอ้ใช่ไหมโอ้ยอดน้อย อุ้ยสับสน โดนหมัดไปแล้วครับ อนุรักษ์หมัด อนุรักษ์เตะขวา อนุรักษ์เป็นฝ่ายเดินนะครับอนุรักษ์ฝ่ายเดินขยับเข้าหาต่อยซ้ายต่อยขวาอ้าวโดนแล้วเป็นไงครับ กรรมการนับ เอาเข้ามุมเข้ามุม สี่หกเจ็ดแปด ยังสู้ได้ว่ายังไงครับอนุรักษ์ว่าไง ได้ไหม อ้าว ไม่ไหวเลยครับไม่ไหวครับไม่ไหวนะครับนะไม่ไหวนะครับค่ายเพชรแสงทองไม่ไหวครับเทรนเนอร์ ชนะไปยกแรกนะครับ โอ้ทีมงานของวันฉลองทีมงานพีเคนี่รู้สึกตื่นเต้น น้องแนทเลยไม่ได้ยกที่สองเลยไม่ได้ยกเลย ไม่ได้ยกเลย ยอดน้อย แมนไฟมวยไทยนะครับแพ้คะแนนให้กับอนุรักษ์ออโตอาวันใช่ไหมฮะถูกต้องนะฮะ น้องแนทมอบรางวัลครับชนะยกแรกให้กับผู้ชนะนะครับผม